สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเที่ยวงานวัด หลวงพ่อยมนะคะ งานประจำปีนมัสการหลวงพ่อยม อยู่ที่ตำบลวัดตายม อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะคะ หลวงพ่อยมนี้ก็อายุ 750 ปีได้แล้วค่ะ มากกว่า 750 ปีนะคะ กรมศิลปากร ยืนยันให้เป็นมรดกแห่งชาติค่ะ อายุมากกว่าหลวงพ่อพุทธชินราชนะคะ สร้างมาก่อนค่ะ สร้างก่อนหลวงพ่อพุทธชินราช วันนี้เราก็จะมานมัสการนะคะ เพิ่งจะมาครั้งแรก นี่ค่ะหลวงพ่อยมนะคะ เราล่ำลือเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนนับถือและศรัทธาในหลวงพ่อยมมากค่ะ ใครขออะไรก็จะได้สมปรารถนานะคะ ส่วนมากคนก็จะมาแก้บนด้วยไข่ 200 ฟองนะคะ หลวงพ่อยมชอบไข่ ก็มีเรื่องเล่านะคะว่า สมัยก่อนนู้นคือมีคนจะมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่วัดหลวงพ่อยมในปัจจุบันนี้นะคะ เขาก็จุดไฟเผา จนไฟลามไปทั่วเลย แต่ว่าตรงที่มีพระพุทธรูปนี้ ไม่ไหม้นะคะ ไฟไม่ไหม้เขาก็ชาวบ้านก็เลยมาทำ หลังคาให้พระพุทธรูปนี้ แล้วคนที่มาเผาไฟชื่อว่ายมนะคะ ก็เลยเรียกพระพุทธรูปนี้ว่าหลวงพ่อยมค่ะ ตามชื่อคนที่พบนะคะ ก่อนนั้น ตำนานเล่าว่า เคยเป็นเมืองพิษณุโลก แต่ว่าได้ย้ายไปเพราะว่าแม่น้ำน่านเปลี่ยนทิศทางไหลนะคะ ทำให้ประชาชนอดอยากขาดแคลนอาหารเขาก็เลยย้ายไปที่ ริมสองแควในปัจจุบันนี้นะคะ เป็นที่ตั้งของจังหวัดพิษณุโลกในปัจจุบัน หลวงพ่อยมนี้ก็ อยู่ที่ตำบลวัดตายมนะคะ เชิญมานมัสการได้นะคะ ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลย เคยมี ขโมยนะคะ จะมาตัดเศียรหลวงพ่อยม แต่ก็ตัดไปแล้วก็ไปไหนไม่ได้นะคะ วนเวียนอยู่แถวนี้ และสุดท้ายก็ จบชีวิตตัวเองและครอบครัวนะคะ ครอบครัวมีอันเป็นไปนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ วันนี้ก็มีอุปสมบทนะคะ นาคหมู่ค่ะ มีนาคมาอุปสมบทที่นี่ หลายรูปมากค่ะ เชิญชวนนะคะ ท่านที่จะมาชมงานหลวงพ่อยมนะคะ มาได้วันที่ 4 และ 5 เสาร์อาทิตย์ เดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้นะคะ คือวันนี้และพรุ่งนี้ค่ะ ก็มาปิดทอง สักการะชม มหรสพมากมายนะคะ มีทั้ง วงดนตรี รำวงย้อนยุคของกินมากมายค่ะ เชิญทุกๆคนมาเที่ยวงานหลวงพ่อยมนะคะ มาทำบุญมาร่วมสร้างอุโบสถให้กับ หลวงพ่อยมนะคะ หลังคาอุโบสถยังไม่เสร็จค่ะ ขอเชิญนะคะ สุดท้ายนี้พี่ไก่ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่รับชม ช่องของพี่ไก่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ไก่ด้วยนะคะ ช่อง Friend Trip by ไก่ขอบคุณมากค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย